ชมการถ่ายทอดสดของทนายอนันตชัยทนายกระดูกเหล็ก นะครับ ก็เป็นเวลานานพอสมควรเพราะแก ใช้เวลาในการแถลงข่าวพอสมควรตามสไตล์ลีลาของแต่ละคน นะครับทนายความแต่ละคนนั้นก็จะมีลีลาในการนำเสนอไม่เหมือนกัน ของผมก็เป็นอีกแบบหนึ่งของคุณอนันตชัยก็อีกแบบหนึ่งนะครับของทนายอื่นๆก็อีกแบบหนึ่งนะก็ชอบแบบไหนก็เลือกช็อปเลือกชิมแบบนั้น นะแต่ละคนก็มี ลีลา แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับนะชอบแบบไหนก็ตามสบายนะครับ นะก็เรียนให้ทราบ คือผมกับคุณอนันตชัยนี่ก็มีคดีอยู่ในศาลอยู่นะฮะก็น่าจะ2คดีมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็เป็นคดีสำคัญเหมือนกันนะฮะ แล้วก็อนันตชัยกับผมนี่ก็น่าจะรุ่นเดียวกันว่าความมาก็ประมาณ36ปีเหมือนกันผมใบญาติตั้งแต่ปี228นะครับนะครับก็อายุก็พอๆกันคุณอนันตชัยอาจจะมากกว่าผมสักปีนึงเลยแต่ใบอนุญาตน่าจะ พอๆกันนะดูเห็นแกโพสต์ก็ประมาณ36ปีเท่ากัน นะครับอายุผมอาจจะน้อยกว่ากันนิดหน่อยนะครับอาจจะน้อยกว่าปีนึง2ปีอะไรประมาณนี้นะฮะ บุคลิกของคุณอนันตชัยก็อย่างที่เห็นนะ ก็เป็นสไตล์ดุดันนะครับ นะฮะก็อย่างที่ท่าน นะครับอย่างที่ท่านเห็นนะเขาก็สไตล์ของเขา ใครชอบ ก็ ใช้บริการเขาก็แค่นั้นเขาก็เป็นคนอย่างนั้นคือสรุปง่ายๆคุณอนันตชัยก็สรุปเท่าที่ผมฟังนะผมก็ฟังไม่หมดอ่ะ เพราะว่าการแถลงข่าวยาวเหลือเกินก็สรุปแล้วก็ไม่รับทำคดีให้ลุงพล เนื่องจากไม่ได้เอ่ยชื่อ อนันตชัยนะครับ นะครับ ให้โอกาสในการเอ่ยชื่ออนันตชัยก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะฮะ แล้วก็ข้อแรก ก็เท่ากับไม่ได้จริงใจ ในการที่จะ ใช้บริการในอนันตชัยข้อแรกเท่าที่ฟังนะข้อที่สอง มีการนำชื่อนายอนันตชัยไป นะ ทำนองเหมือนรับบริจาคหรือไม่อย่างไรฟังแล้วนะ ฟังแล้วทำนองนั้นหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มีการรับบริจาคมีการขายของอะไรทำนองนี้ นะข้อที่สามก็มีการพูดถึงเรื่องเงิน5ล้าน ทำนองเหมือนว่านายอนันตชัยนี่จะได้เงิน5ล้าน ในการรับว่าความคดีนี้ ซึ่งนายอนันตชัยเขาบอกว่ายังไม่ได้คุยกันเลยเรื่องค่าทนายอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เขาเสียหายถูกด่าถูกอะไรทางโซเชียลอะไรทำนองนั้น ข้อต่อไป นะครับเรื่อง การให้เกียรติวิชาชีพทนายความว่าทำนองเหมือนไม่ได้ให้เกียรติ นะครับไป ให้สัมภาษณ์ทำนองว่ามีทนายความติดต่อมาจำนวนมาก หลายคน ก็ยังไม่ได้เลือกใครเลยนะครับนะการกระทำดังกล่าวเนี่ยนายอนันต์ชัยก็บอกว่าเหมือนเขาก็ไปเสนอตัวหรืออะไรทำนองนั้น นะครับไม่ได้ ทำนองไม่ได้มาขอร้อง นะแสดงความจำนงให้นายอนันต์ชัยเป็นทนายความอะไรทำนองนั้น นะครับก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับ นอกนั้นเขานายอนันต์ชัยก็จะพูดถึงเรื่องผลงานที่ผ่านมาเคยทำอะไรคดีอะไรมาบ้างเป็นทนายให้ใครวิธีการว่าความวิธีคิดอะไรต่างๆแล้วก็เล่าเรื่องสามก๊กอะไรต่างๆ ก็เป็นไปตามลีลาของคุณอนันต์ชัย นะครับนะ ก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็ไปใช้บริการแค่นั้นนะ ก็สรุปแล้วนายชัยพลก็ ต้องไปหาทนายใหม่ นะครับต้องไปหาทนายใหม่เพราะว่า ทนายดังๆทางโซเชียลก็ปฏิเสธกันหมดไปแล้วถ้าดูจากข่าวแล้วนะ ตอนนี้ก็คงไม่น่าจะมีใครไปว่าความให้ นายชัยพลแล้วล่ะถ้าทนายทางโซเชียลนะเพราะทนายทางโซเชียลเนี่ยมันต้องฟังกระแสเหมือนผมเนี่ย นะจะทำคดีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องดูกระแสเหมือนกันนะเพราะว่าพลาดท่าเสียทีไปนี่ก็ มันก็อยู่ในโซเชียลยากนะเพราะว่าโซเชียลมันต้องมีกระแส ส่วนใครจะไม่สนกระแสไม่สนโซเชียลก็เป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละคน นะผมก็คงไม่ไป บังคับหรืออะไรต่างๆ นะครับนะส่วนถามว่าผมสนใจกระแสไหมสนใจครับ เพราะการอยู่ในโซเชียลเนี่ยผมเป็นนักกฎหมายสายโซเชียลเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นะครับ ไม่อยากจะไปเรียกว่าทนายโซเชียลอยากจะเรียกว่านักกฎหมายโซเชียลแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์คือผู้ทรงอิทธิพลทางโซเชียลเนื่องจากมีผู้ติดตามเกิน 1,500,000 กว่าคนแล้ว ก็ถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลพูดแล้วมีคนเชื่อพูดง่าย อย่างผมเนี่ยเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ นะครับอย่าไป นะ เวลาที่ผมมาจัดรายการเนี่ยผมไม่ได้มาจัดในฐานะที่ว่า นะ เป็นทนายหรืออะไรต่างๆนะครับก็คือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นะครับสามารถวิพากษ์วิจารณ์คดีความต่างๆได้ทุกคดีไม่ถือเป็นการผิดมรรยาททนายความ นะครับ นะทนายความทุกคนก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นคดีต่างๆที่เกิดขึ้นในข่าวได้หมด นะเราจะเห็นทนายความเยอะแยะมากมายไปให้สัมภาษณ์แสดงความคิดเห็นทางกฎหมายในคดีความต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมด นั่งออกสื่อโซเชียล นะครับไม่ผิดมรรยาททนายความแล้วก็ไม่เสียมรรยาททนายความ คือการที่เรามานั่งจัดรายการเนี่ยเราไม่ได้มาว่าความเขาเรียกว่ามาวิเคราะห์ข่าว มาแสดงความคิดเห็นทางวิชาการนะครับซึ่ง ศาลตัดสินเยอะแยะมากมายสามารถทำได้นะครับ อย่างผมเนี่ย การวิพากษ์วิจารณ์คดีลุงพลวิพากษ์วิจารณ์คดีอะไรก็แล้วแต่ทำได้หมด นะในฐานะที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนเล่าข่าวทางโซเชียลเป็นสื่อมวลชนและผมก็เป็นคอลัมนิสต์ด้วยนะเป็นคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ผิดมรรยาททนายความนะครับ อะไรที่เป็นข่าววิจารณ์ได้ให้ความรู้ทางกฎหมายได้ศาลตัดสินมาหลายคดีครับ มีทนายความ ทางโซเชียล ที่ไปออกรายการเป็นวิทยากรไปนั่งในรายการต่างๆวิเคราะห์คดีก็โดนฟ้องเยอะแยะไป ศาลก็ยกฟ้องบอกว่าเป็นเสรีภาพทางวิชาการ นะเพราะฉะนั้น นะการวิเคราะห์คดีที่ดังๆตามข่าวเนี่ยไม่ใช่การเสือกและไม่ผิดมรรยาทนายความ นะครับทำได้ครับคำพิพากษาเต็มไปหมด นะวันไหนเดี๋ยวผมจะเอามาอ่านให้ฟังเต็มไปหมด ทนายความโดนฟ้องเยอะแยะ ที่ไปนั่งออกรายการต่างๆนะทนายความโซเชียลโดนฟ้องไปถามเขาดูเลย ศาลตัดสินเป็นการแสดงความคิดเห็นทางวิชาการ นะให้ความเห็นทางกฎหมายซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน นะครับบางคนบอกเฮ้ยผม ให้ความเห็นทางกฎหมายแตกต่างจากคนอื่นไม่จำเป็นต้องเหมือนกันครับ ถ้านักกฎหมายทุกคนเหมือนกันก็คงไม่มีโจทก์ไม่มีจำเลย ไม่มีศาลชั้นต้นไม่มีศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานะศาลชั้นต้นอาจจะไม่เห็นไม่เหมือนศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์อาจจะไม่เหมือนศาลฎีกาทนายโจทก์กับจำเลยก็ต้องเห็นไม่ตรงกันถ้ามันเห็นตรงกันหมด นะมันก็ไม่ต้องมีคดีขึ้นสู่ศาล นะครับอันนี้พูดทางทฤษฎีทางกฎหมายเลย นะครับ ผมกับคุณอนันตชัยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันก็รู้จักกันดีนะครับ อันนี้เรียนให้ทราบ นะครับ ก็สรุปแล้วอนันตชัยเขาก็ไม่รับทำคดี นะครับนะอนันตชัยก็บอกคนที่เหมาะสมที่สุดก็คือนายสมเกียรติ หรือทนายสมเกียรติ ซึ่งกับความเห็นก็ตรงกับผมตั้งแต่แรกแล้วผมบอกว่าคดีนี้ชัยพลต้องกลับไปหาสมเกียรติสมเกียรติเป็นคนที่ เกาะติดกับ ชัยพลมาตลอด มากกว่า ทนายหิวแสงอื่นๆนะครับนะทนายหิวแสงอื่นๆก็ส่วนใหญ่ก็ อยู่หน้าจอทีวีจอโทรทัศน์ พวกหิวแสงนี่ก็จะอยู่กรุงเทพแต่สมเกียรติเนี่ยเป็นทนายความท้องถิ่น เกาะติดกับลุงพลตลอดเพราะนั้นสมเกียรติเหมาะสำหรับเป็นทนายลุงพลผมเห็นด้วยกับอนันตชัยเหมือนกัน นะครับเคยบอกไปแล้วบอกไปตั้งนานแล้วจำได้นะใครไปดูเทปเก่าๆที่ผมพูด สมเกียรติเหมาะที่สุด นะครับ และก็ฝากชัยพลนะครับ ในฐานะที่เป็นบุคคลในข่าวว่าคุณเป็นจำเลย นะครับจำไว้อย่างนะคุณเป็นจำเลย การจะหาทนายความเนี่ย นะคุณต้องหาทนายความที่มีบุคลิกอะไรที่มันใกล้ๆเคียงกับคุณ นะครับนะก็ไม่ควรไปหาทนายความแบบกลางๆคือทนายความกลางๆทะเลาะกับตำรวจทะเลาะกับคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆเนี่ย ทะเลาะกับนักข่าวทะเลาะคุณอย่าไปเลือก นะเพราะว่าอะไร ถ้าคุณไปได้ทนายความทางโซเชียลหรือไอ้พวกหิวแสงเนี่ยมาเป็นทนายความนะวันๆแล้วก็กลางทะเลาะกับตำรวจวิพากษ์วิจารณ์ผบ.ตร.วิพากษ์วิจารณ์ตำรวจ ด่าตำรวจ นะ ด่าผู้เชี่ยวชาญ ท้าทายกฎหมายด่าสื่อ นะไอ้พวกกลางๆพวกเนี้ยชัยพล นะ ชัยพลอย่าไปจ้างพวกนี้มาเพราะว่าพวกนี้มันกลาง นะเพราะมันกลางศัตรูก็เพิ่มขึ้น นะเสร็จแล้วคดีก็งอก ไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเขาแรงๆไปด่าเขาสุดท้ายคดีก็มาบานเลย นะ อย่าไปจ้างพวกทนายประเภทกล้าวร้าว ท้าทายด่าผบ.ตร.โอ้โหเก่งเหลือเกิน คนพวกนี้แหละครับเข้ามาแล้วมันก็สร้างปัญหาแต่ พวกทนายโซเชียลหรือทนายหิวแสงพวกนี้เขาจะได้แสงจากการที่เขาไปด่าตำรวจด่าผบ.ตร.เขาก็ได้เรตติ้ง ข่าวนำเสนอว่าโอ้โหไอ้นี่มันแน่ไว้ผมไม่กลัวใครในประเทศไทยนี่ผมไม่กลัวใครเลยคือไอ้ประเภทกลางๆนะอย่าไปจ้าง ศัตรูมันจะเพิ่มขึ้นหาคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยอย่าลืมนะไชย์พลเราเป็นจำเลยนะ ผมฝากให้ข้อคิดนะครับ ให้เป็นข้อคิดว่าเราเป็นจำเลยต้องอ่อนน้อมถ่อมตนหน่อย อย่าเที่ยวไปหาทนายประเภททะเลาะกับผบ.ตร.ทะเลาะกับสื่อทะเลาะกับคนนั้นคนนี้คดีความเต็ม นะตัวเราก็จะเอาตัวเนี่ยจะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอ่ะ นะคดีก็เป็นไง โทษถึงขั้นประหารชีวิต ลองฝากไปคิดนะ แล้วเวลาจะหาทนายเนี่ยอย่าทำตัวเป็นคนดัง เป็นเซเลบแหมต้องไปตั้งโต๊ะแถลงข่าว นะและคำพูดคำจาเกี่ยวกับทนายความเนี่ยก็ระมัดระวังหน่อย จะตายเพราะปาก นะไปตั้งแถลงข่าวบอกว่า อะไรเนี่ย ทนายความติดต่อมาเยอะยังไม่รู้จะเลือกใครโอ้โห ฟังแล้วเหมือนเรานี่แม่งโคตรเทพเลย คือฟังแล้วเรานี่แม่งโคตรเทพเลยจริงไหมครับพี่น้อง ฟังนี่เรานี่แม่งแบบ คนดีที่หายเลย นะเหมือนเป็นผู้เสียหายเงี้ยถ้าเป็นแม่น้องชมพู่ไปอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย คือถ้าเราเป็นผู้เสียหายเนี่ยแล้วเราพูดแบบเนี้ย สังคมก็เห็นใจอ่ะโอ้ยทนายความติดต่อมาเยอะเลยนะครับ ยังไม่รู้จะเลือกใครไอ้อย่างเงี้ยมัน คนจะเห็นใจอ่ะเพราะว่าเขาเป็นผู้เสียหาย แต่อย่าลืมว่าไชย์พลเป็นจำเลย และจำเลยคดีอะไรครับฆ่าคนตาย และฆ่าคนตายและฆ่าเด็กอายุ3 ขวบตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดอะไรคำจาอะไรเงี้ยมันก็อย่างที่อนันตชัยพูดอ่ะมันบางสิ่งบางอย่างมันได้ให้เกียรติทนายความหรือเปล่าโอ้โหกูนี่แม่ง ทนายความติดต่อมาเยอะเลยแม่โอ้โหจะเลือกใครดีโอ้โหมัน เหมือนเราไปสำคัญตัวผิดหรือไม่ แบบที่อนันตชัยพูดอ่ะ นะ อย่างนั้นหรือเปล่าใครๆก็อยากจะว่าความให้ผม นะแล้วก็มีพวก FC จะรับบริจาคขายของหาเงิน5 ล้านอะไรโอ้ยอะไรต่ออะไรเนี่ยมันยังไงเนี่ยนะเพราะทนายความโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่เสนอตัวนะ มันต้องมีคนมาหาเขานี่หลัก นะครับ แล้วก็จะมาประกาศโฆษณาแถลงข่าวว่ารับว่าความฟรีนี่ก็ไม่ได้นะผิดมารยาท ตอนนี้ก็ทนายหิวแสง นะหนึ่งในทนายความของลุงพลเนี่ยในอดีต ผมก็ไปร้องเรียนมารยาทแล้วนะไปประกาศบอก ไม่รับค่าว่าความผิดกฎหมาย ผิดมารยาททนายความนะครับยิ่งพูดซ้ำๆก็ยิ่งโดนเข้าไปหลายเรื่อง ผมไปร้องเรียบร้อยแล้วมีมูลครับตอนนี้ก็แก้ตัวอะไรกันว่าไป นะครับ มารยาททนายความเขียนไว้ชัดนะครับว่าห้ามทนายความประกาศ ต่อบุคคลทั่วไปว่า เนี่ยประกาศโฆษณาประกาศหรือโฆษณาห้ามโฆษณาว่าไม่รับค่าว่าความทำไม่ได้มันผิดกฎหมายยิ่งเป็นทนายความมานานๆนี้ต้องรู้เลยมารยาททนายความ นะครับผมก็ร้องเรียนไปเรียบร้อยแล้วครับว่าทนายหิวแสงอดีตทนายความลุงพลเนี่ย นะครับอันนี้ นะครับต้องขออภัยพี่น้องนะฮะ รอกันสักครู่นะฮะ กำลังมาแล้วครับ สักครู่นะครับ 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 อ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับขอบคุณมากครับ มาแล้วนะครับเห็นหรือยังครับ นะครับ นะครับมาแล้วครับใช้ได้ไหมครับ นะครับใช้ได้ไหมครับเห็นหรือยังครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปจ้างพวกหิวแสงต่างๆนะครับก็ชัยพลก็กลับไป เอาทนายแถวต่างจังหวัดเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เป็นบทเรียนของชัยพลนะครับ นะจะเลือกเฉพาะทนายดังๆนี่อย่าไปเลือกเลย นะทนายออกทีวีทนายออกสื่ออะไรต่างๆไม่ได้หมายถึงว่าทนายความเก่งนะทนายความประเทศไทยมีตั้ง 80,000 คน เก่งเท่ากันทุกคนนะ นะครับโอเคใช้ได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อเลยครับต่อเลย นะครับอันนี้ก็เรื่องของนายชัยพลก็ มีอะไรไหมครับจุกรูนะครับนะก็แค่นั้นนะครับนะนี่ก็คือ เรื่องที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟัง นะก็ไปหาทนายแถวต่างจังหวัดก็สู้กันไป นะครับ นะครับจบกันไป นะฮะอนันตชัยไม่รับทำคดี นะครับก็จบกันไป นะอยู่บนพื้นฐาน3ข้อลูกความต้องให้ใจให้ความจริงใจให้เกียรติเมื่อไม่ครบก็ไม่ว่าความก็แค่นั้นก็ว่ากันไป นะก็ไปหาทนายความคนอื่น นะครับนี่ก็คือเรื่องแรก นะ นะฮะมีใครที่ จะถามอะไรก็ เรียนเชิญนะฮะ นะครับก็จบกันไป นะ นะฮะ ว่ากันไปว่ากันไปนะครับ นะครับตอนนี้ก็เป็นข่าวนะครับเรื่อง อนันตชัยไม่รับทำคดีลุงพล นะครับก็จบกันไป นะ นะก็ว่ากันไป จบไปแล้ว ใครมีปัญหาหรืออยากจะถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็นะ ก็ถามกันมาได้นะฮะ นะครับไปดูที่มีถามอะไรมาบ้างครับนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ ท่านนะผมจะรับคดีลุงพลไหมอ๋อผมไม่รับอยู่แล้วครับตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว อาจารย์ครับบ้านเอื้ออาทรถ้าปล่อยยึดจะติดคุกไหมไม่เกี่ยวครับนะก็เป็นคดีทางแพ่ง นะครับ นะครับมี ใครอยากถามอะไรก็ เพจอัจฉริยะเพจอะไรครับอ๋ออัจฉริยะไม่มีเพจนะอยากดูก็วันนี้ สองทุ่ม อัจฉริยะก็จะไลฟ์สดทาง ช่อง YouTube โคนันเมืองไทยนะครับ นะครับไปที่โคนันเมืองไทย ทาง Facebook ไม่มีนะครับ Facebook ผมก็จะช่วย แถลงข่าวอะไรให้นะครับสำหรับอัจฉริยะซึ่งเป็นเพื่อนกัน อัจฉริยะก็คงจะเดินหน้าดำเนินคดีช่วยเหลือแม่น้องชมพู่ต่อไป นะคดีแม่น้องชมพู่เนี่ยนะครับจำเลยไม่ได้สู้คดีง่ายๆ นะครับและคดีก็ได้มีการตรวจพยานหลักฐานไปแล้วคุณอนันต์ชัยอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะว่ายังไม่มีการตรวจจริงๆตรวจพยานหลักฐานไปแล้วครั้งหนึ่ง ตรวจไปแล้วนะครับ คู่ความเห็นพยานหลักฐานเรียบร้อยแล้วในนัดตรวจคราวที่แล้วนะครับคุณอนันต์ชัยอาจจะไม่ได้ตามคดี คุณอนันต์ชัยบอกยังไม่มีการตรวจพยานตรวจไปแล้วนะครับรู้แล้วนะครับว่าโจทก์มีพยานหลักฐานอะไรที่จะมัดแน่นจำเลย นะครับเส้นขนเส้นผมต่างๆ นะครับนะครับชัดเจนแล้วนะครับ ตรวจพยานไปเรียบร้อยแล้ว พอตรวจพยานไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยทำให้ทนายความบางคนนะฮะ ที่จะมาช่วยลุงพลเนี่ยก็ ฝันผวาบางคนนี่ผวาถึงกับถอนตัวก็มีนะเห็นอัจฉริยะเขาว่านะ ส่วนคนไหนก็ไม่รู้เราไปถามอัจฉริยะ เดี๋ยวคืนนี้ สองทุ่มเขาก็จงจะมีการแถลงข่าวแล้วก็จัดรายการนะครับของคุณอัจฉริยะทางช่อง YouTube ช่องโคนันเมืองไทย สองทุ่ม ก็ไปตามทางช่อง YouTube นะครับ ของทนายคลายทุกข์ก็มีอีกช่องใหม่นะชื่อช่อง YouTube ทนายคลายทุกข์ Official เป็นช่องที่เกี่ยวกับคลิปสั้นกฎหมายโดยเฉพาะคดีดังๆทั้งหมดนะอยู่ในนั้นหมดเลยนะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดู นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับ นะครับเรื่องแรกนะครับ